กราบสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยนะคะค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะซ้อเขียวพาพี่น้องมาตามตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนาลุงส่งค่ะพี่น้องหลังเลขแตกส่งตัวเลขมาทันทีเลยนะคะพี่น้องเพราะว่าลุงส่งเลขเข้าห้าเจ็ดตรงๆเลยนะคะพี่น้อง อ่าเลขเข้าเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะเอ่อแล้วก็ มื้อนี้ก็เป็นมื้อของวันที่ ห้าพฤศจิกายนค่ะพี่น้องอ่าดีใจกับทุกคนเนาะเมื่อคืนนี่ถือหวยรวยเบอร์กันแตกเองเองอยู่พี่น้องเอ้ยเข้าหลายสำนัก อ่าซ้อเขียวก็แตกอีกคือเก่าค่ะพี่น้องเลขซ้อเขียวแตกวิ่งค่ะพี่น้องอ่าแตกวิ่งไม่หลุดเลยนะคะเข้าสู้งวดเลขวิ่งนี่ก็ได้อ่าจับคู่ที่จริงมันมีโตมันอยู่เลยพี่น้องอ่าซ้อเขียวจับคู่ให้บ่เบิดคันสิจับเบิดมันก็หลายโพดนั่นแหมนะคะก็เลยจับให้แค่หกคู่นะคะเออหกคู่เท่านั้น อ่า แต่ว่าถ้าสิจับคู่ให้หลายๆแท้ๆมันก็ห่วย มันมันได้เป็นสิบพุ่นเด้พี่น้องสุดเต็มมันนะคะ ได้หลาย ดีใจอยู่ค่ะที่เฮ็ดเลขเข้าให้กับพี่น้องเฮาสุขุสุคนเนาะค่ะ อัน สำหรับมื้อนี้เนาะมีฤกษ์งามยามดีหลายค่ะค่ะพี่น้องก่อนเฮาจะไปตามตัวเลขกับ ดี เอ็น เอ แนวทางของลุงส่งเนาะแตกวิ่งห้าด้วยแตกวิ่งเจ็ดด้วยนะคะพี่น้องเออ แล้วก็แตกจับคู่นะคะเดี๋ยวค่อยไปเบิ่ง ดี เอ็น เอ กันเนาะพี่น้องก่อนจะไปชมตัวเลขเฮากลับมาเบิ่งฤกษ์งามยามดีกันสักก่อนในคลิปแรกแหกหมานยามมื้อเช้าเฮาเนาะพี่น้องเออเอาสิ่งดีๆมาฝากมาตอนพี่ตอนน้องเฮานะคะเออก่อนจะไป ตามงาน แต่ละมื้อแต่ละเว้นเนาะพี่น้องหาเงินหาทองค่ะวันนี้เป็นวันอังคารที่ห้าพฤศจิกายนหกเจ็ดนะคะพี่น้องฤกษ์ดีมีฤกษ์เรื่องเกี่ยวกับเสริมสวยทุกประเภทเลยนะคะตัดเล็บตัดผมย้อมสีผมเฮ็ด แต่งองค์ทรงเครื่องใหม่นะคะพี่น้องเออเสริมศัลยกรรมใบหน้านะคะทำเรื่องใดก็ได้นะคะพี่น้องเออมันจะดีเบิดทุกอย่างแหละค่ะมื้อนี้เนาะค่ะเรื่องเกี่ยวกับการเสริมสวยเนาะค่ะทำสวยทำหล่อนะคะตั้งจิตอธิษฐานไหว้พระขอพรนะคะสวดมนต์ทำบุญมื้อนี้ ตั้งจิตภาวนาอธิษฐานตั้งใจเฮ็ดตั้งใจทำบุญกุศลหนุนนำแรงมากค่ะวันนี้นะคะ แล้วก็ ถ้าเราทำกิจกรรมกิจการ กิจกรรมกิจการการใดนะคะวันนี้นะคะถ้าเราหวังผลตอบแทนในเรื่องประโยชน์ที่เราจะทำนะคะลงทุนวันนี้ทำวันนี้นะคะจะได้ผลประโยชน์ดีงามแล้วก็ราบรื่นเกี่ยวกับหน้าที่และการงานกับผลประโยชน์นั้นนะคะพี่น้องถ้าเราทำอะไรก็ตามถ้าไม่มีฤกษ์งามยามดีนะคะก็จะพบแต่สิ่งที่อุปสรรคเจอแต่เรื่องราวที่ไม่ควรเจอนะคะไม่สมพอเกิดก็จะเกิดนะคะ อ่าไม่เจ๊งก็หลุบนะคะพี่น้องอ่าไม่เดินหน้าก็ ถอยหลังนะคะพี่น้องนี่แหละความ ความที่เฮาต้องเลือกเลือกงามยามดีนะคะไม่ว่าจะเป็นการสมัครงานเนาะสมัครงานถ้าเจอวันดีเลิกงามยามดีก็ได้เจ้านายดีหน้าที่ดีงานดีเพื่อนดีนะคะ ตำแหน่งที่ดีนะคะ ทำงานไปก็มีความสุขเพื่อนร่วมงานก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะคะพี่น้องอ่ามันเป็นแบบนี้แหละหลายๆอย่างถ้าเปิดกิจการการค้าก็ได้ลูกค้าดีวันนี้เฮงวันนี้รวยนะคะพี่น้องอ่าลองพิจารณาเนาะค่ะ สำหรับ การที่เราจะทำกำไรกำไรเราก็ฝากกันไว้เนาะอ่าแล้วก็เรื่องเลขมงคลนะคะเลขมงคลก็มีเลขหกมีเลขสองมีเลขแปดมีเลขสามนะคะเลขที่ไม่เป็นมงคลก็คือเลขสี่นะคะส่วนสีที่เป็นมงคลนะคะคือสีน้ำเงินสีส้มสีแดงสีชมพูนะคะสีที่ไม่เป็นมงคลวันนี้คือสีเขียวนะคะพี่น้องอ่า สีไม่ควรใช้ก็อย่าใช้นะคะพี่น้องอ่าสีที่ดีเราก็ใช้ให้ถูกวันนะคะจะเสริมดวงเสริมบารมีเสริมการทำงานเสริมในเรื่องทุกๆเรื่องนะคะพี่น้องอ่าบ่สมพอใดมันก็จะได้ อ่าคนเฮาเนาะ เอ่อ เส้นผ้ายาแดงเนาะพี่น้องเส้นน้อยๆจังซี่ถ้าเฮาใส่บ่ถึก มือถึกเว้นแทนที่เฮาสิได้เห็นอยู่แค่เอื้อมนี่เฮาก็บ่ได้แม่นบ่พี่น้องเออมันเหมือนมีอะไรปิดกั้นการมองเห็นนะคะพี่น้อง อ่าแล้วก็ เห็นเลือกงามยามดีแล้วนะคะสิ่งดีๆฝากตอนพี่ตอนนอนเฮาแล้วนะคะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็ได้มานั่งเบิ่งหน้ากันเนาะพี่น้องคู่มืออ่าสองมื้อแล้วที่ซ้อเขียวบ่ได้มานั่งเบิ่งหน้ากับพี่น้องเฮาเนาะ อ่าคุณยายจูไฟให้แน่เด้อ ขอบคุณหลายๆล่วงหน้า จูไฟให้แน่เออ สิล่ะพี่น้องฟ้าวเฮ็ดแนวอยากแนวกินห่อข้าวห่อน้ำไปเฮ็ดงานนั่งเว้าไปลางมื้อบ่ได้เห็นหน้าซ้อเขียวบ่แม่นหยังดิ เทิงเฮ็ดเทิงเว้าหั่นแหมพี่น้องเออก็เป็นความยากลำบากของลูกผู้หญิงอยู่เนาะพี่น้องก็ต้องเข้าใจกัน นะคะบ่แม่นว่าบ่อยากเห็นหน้าพี่น้องนี่อยากเห็นอยากเห็นมาเว้านำพี่น้องซุมื้อซุเว็นนี่ ดีใจถ้าได้พี่น้องคันมื้อใดบ่ได้ลงคลิปบ่ได้เว้ากับพี่น้องเนี่ยใจบ่ดีถ้าได้ศูนย์พร้อมบ่นี้พี่น้อง จักมันเป็นจั่งใดดอกในจิตในใจมันเป็นบ่คักนะแม่นะคะเอ่อจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งให้ด้วยนะคะอ่างวดนี้ก็ไม่พลาดอีกแน่นอนว่าสั่นสำหรับลุงทรงก็ได้เนาะขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมรับฟังค่ะพี่น้องเอ่อหนึ่งข้าวเป่าไฟเฮ็ดกับข้าวกับน้ำก็เป็นเรื่องธรรมดาสุขุสุคนก็ต้องเฮ็ดต้องทำเนาะอ่าตื่นมารู้จักทำมาหากินรู้จักปฏิบัติพัดวีในครอบในครัวพี่น้องผู้ใดอยู่ในครอบครัวนำกันก็อย่านอนหลับทับสิทธิ์ให้เบิ่งกันแย่งกันพี่น้องอย่าเป็นโรคเกาะติดอย่าเป็นโรคปิงติด ดูดกินเลือดเนาะพี่น้องอยู่ในเฮือนเดียวกันต้องเบิ่งแย่งกันนะคะ อ่าบ่แม่นนอนเบิ่งกันเฮ็ดเวียก นะคะต้องซอยกันสู่ฟันพี่น้องซุมื้อนี้ โลกมันเปลี่ยนไปหลายค่ะพี่น้องลำบากก็ต้องอดต้องทนนะคะ ผู้ใดที่ยืนอยู่จุดที่ดีแล้วก็ขอให้ดีตลอดไปนะคะ ผู้ใดที่ยืนอยู่จุดด้อยก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปปรับสภาพตัวเองนะคะ เปลี่ยนทัศนคติให้ ออกมาดีขึ้นนะคะพี่น้อง สิ่งไหนไม่ดีให้ปรับปรุงนะคะก็ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคทุกสิ่งอย่างเนาะแต่ละเมื่อแต่ละเว้นทำการใดก็ให้สำเร็จค่ะพี่น้องอ่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ตากแดดหน้าแลหน้าดำเมื่อแล้วล่ะพี่น้องอ่าพบกันแบบนี้ล่ะนะคะยามเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็สิไปจริงจังอีหยังกับมันก็บ่ได้ดอกพี่น้องใบหน้าและหน้าตาก็ได้การแต่งตัวบางทีก็ฟ้าวนำเวียกนำงานเนาะเออจังใดก็ ขออภัยนะคะเอาแบบธรรมชาติโลดซอกเขียวก็ได้เนาะใครตัวบ่ไปนั่งเว้าอยู่ป่าเขาให้พี่น้องเบิ่งพุ่นพี่น้องมันเวลาพักบ่ค่อยมีพี่น้องจะเว้าเรียกเว้างานเว้าการก็บ่ค่อยมีนะคะมื้อนี้อาจจะเอาวิวทุ่งนามาฝากอยู่ดอกเกี่ยวเขามีน้ำเด้พี่น้องมื้อนี้มีน้ำป่ายางนี่สวยงามขนาดบ่อน้ำหม่องนี้นะคะพี่น้องหน้าเพิ่น สิเป็นน้ำซึมน้ำซับแม่พี่น้องน้ำบ่ขาดตลอดปีเลยนะคะเหมาะกับการทำการเกษตรมากๆเลี้ยงหอยเลี้ยงปูเลี้ยงปลาพี่น้องเอ้ยเข้าทาอยู่นะคะเออปลูกพืชผักได้นะคะคันแทกกับบักใหญ่หนึ่งเพิ่นเฮ็ดแหม่เออตะมันยังว่าพี่น้อง ต้นข้าวก็งามนะคะผลผลิตดีมากนะคะพี่น้อง นี่ล่ะคนเฮานะคะถ้าได้ที่ทางดีมันก็ดีไปชั่วลูกชั่วหลานเนาะอ่า ก็เป็นผลพลอยได้ให้ลูกให้เต้าพี่น้อง ก็ เฮ็ดจังไดล่ะเฮาอยากได้คือเพิ่นเฮาก็บ่มีเฮาก็ไปตามสถานการณ์เฮานี่ล่ะเนาะพี่น้องอ่าเป็นลูกจ้างเข้าไปนะคะ <laughs> เพื่อความ เคยชินเนาะอ่ะจังไดก็อย่าไปซีเรียสกับชีวิตให้มากมายนะคะปล่อยไปตามสถานการณ์นะคะพี่น้องอ่ะจังไดก็ฝากไว้เนาะเรื่องเรื่องเล่าวที่ผ่านมาเว้ากันมานี่ได้เวลาสมมาพาควรแล้วนะคะพี่น้องเฮาก็ไปตามตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนาลุงส่งนะคะใน ดี เอ็น เอ นะคะพร้อมกับงวดวันที่หกพฤศจิกายนหกเจ็ดกันได้เลยจ้า ค่ะพี่น้องคะกลับมาชม ดี เอ็น เอ ของหวยลาวพัฒนาลุงส่งค่ะพี่น้องอ่าแตกวิ่งห้าแตกวิ่งเจ็ดนะคะจับคู่แตกห้าเจ็ดเจ็ดห้าค่ะพี่น้องอ่าพิจารณาเนาะ อ่าแคปหน้าจอ ดี เอ็น เอ นะคะพี่น้องเออหลังจากผู้ใด <laughs> หลังจากติดตามมานานพอสมควรพี่น้องเอ้ยกันซอเขียวใส่คำว่าโชคดีร่ำรวยร่ำรวยมันละร่ำรวยหลุดเนาะพี่น้องเออบ่ว่าผู้ใดเนาะค่ะนี่เห็นบ่พี่น้องซอเขียวใส่ คำว่าโชคดีร่ำรวยร่ำรวยนะคะเห็นบ่นี่พี่น้องอ่าลงท้ายเนาะ ค่ะนี่ก็คือ ดี เอ็น เอ นะคะพี่น้อง อ่าชมงวดต่อไปเด้อค่ะพี่น้องค่ะค่ะพี่น้องคะเฮาก็มาสรุปตัวเลขแนวทางของหวยลาวลุงทรงเลยนะคะพี่น้องอ่าของงวดวันที่หกพฤศจิกายนหกเจ็ดนะคะวิ่งสองและห้าบนล่างค่ะ เลขติดมีศูนย์มีสามมีห้าจับคู่เด่นห้าศูนย์ สามห้า สองศูนย์ สองห้านะคะ คู่รองห้าห้า สองสาม สามตัวแตกสี่สองศูนย์ ห้าสองห้า หกสามห้า ห้าห้าศูนย์นะคะพี่น้อง พิจารณานะคะแคปหน้าจอกันได้เลยนะคะงวดต่อไปนะคะพี่น้องหกตุลาหกพฤศจิกายนหกเจ็ดนะคะอ่า แคปหน้าจอกันเลยนะคะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะ ทวนให้อีกรอบนึงนะคะสำหรับหวยลาวลุงส่งนะคะพี่น้อง อ่าหกพฤศจิกายนหกเจ็ดวิ่งสองและห้าบนล่างค่ะ เลข เลขติดนะคะเลขติดมีศูนย์มีสามมีห้านะคะ คู่เด่นห้าศูนย์ห้า สามห้าสองศูนย์สองห้านะคะคู่รองก็สาห้าห้าสองสามนะคะ ส่วนสามตัวแตกนะคะสี่สองศูนย์ห้าสองศูนย์หกสามห้าห้าห้าศูนย์ค่ะ พิจารณาแคปหน้าจอกันได้เลยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสอเขียวก็แนะนำเพื่อเป็นแนวทางเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านโชคดีมิใช่พี่น้องร่ำรวยเงินทองกันสุขุสุขคนเนาะอาจารย์ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ